ทำซี่โครงหมูอบซอส BBQ กันค่ะ นี่นะคะซี่โครงหมูที่นำไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงสีขาวที่เป็นผังผืดเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็เลาะออก แต่ว่าเอื้อยก็ไม่ได้เลาะออกหรอก ก็จะหั่นซี่โครงแบ่งครึ่ง จะนำซี่โครงไปต้มในหม้อแรงดันก่อน การที่ใช้หม้อแรงดันเนี่ยก็จะช่วยย่นระยะเวลา คือเราไม่ต้องไปใช้เวลาอบแบบ 2-3 ชั่วโมงไง ถ้าใครที่ชอบแบบว่ากระดูกเปื่อยร่อนออกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ต้มก่อน ถ้าไม่มีหม้อแรงดันมันก็จะแบบนานหน่อยเนาะเป็นชั่วโมงสำหรับเวลาในการต้มตุ๋นซี่โครงเนี่ยเอื้อยก็จะใช้ที่ 20 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอก็จะมาทำซอส BBQ กันค่ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกอีก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใบโรสแมรี่อบแห้งครึ่งช้อนโต๊ะ ใบออริกาโนอบแห้งอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงกระเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ระหว่างที่ทำน้ำซอสเนี่ยก็ไปเปิดเตาอบ warm ไว้ด้วย ซี่โครงหมูก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระดูกร่อนโผล่ขึ้นมาเลย เอ้ยก็จะนำมันฝรั่งอันเนี้ยเข้าไปอบด้วย ซื้อมาแบบเป็นอาทิตย์แล้วไงไม่ได้ทำอะไรกินสักที ก็เลยแบบว่าเอาไปอบด้วยดีกว่า ใส่น้ำมันมะกอกลงไปสักนิดนึงมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไป ทีนี้ก็นำซี่โครงมาลงถาดอบไว้เลยค่ะ เตรียมทาน้ำซอส นำน้ำซอสที่ผสมไว้ ก็มาทาละเลงให้ทั่วๆชิ้นซี่โครงหมูเลย สูตรเนี้ยดูใน YouTube มีหลายสูตรมากเลยเอ้ยก็เอาของแบบแต่ละช่องมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็มาแบบปรับเปลี่ยนเอา บางช่องเนี่ยน้ำซอสเขาจะใส่หัวหอมสับกับกระเทียมสับด้วย แต่ว่าหัวหอมบ้านเอ้ยหมดไงลืมซื้อ กระเทียมก็แบบขี้เกียจปอกเปลือกเอากระเทียมผงนี่แหละวะ <laughs> เครื่องปรุงก็จะแบบตัดบางอย่างออกไปด้วย บางสูตรเขาใส่ทั้งน้ำผึ้งทั้งน้ำตาลไง ไม่อยากให้มันหวานเกินก็แบบเลยตัดออกดีกว่า พอละเลงน้ำซอสทั่วแล้วก็จะนำเข้าเตาอบเลย ใช้ไฟบนอย่างเดียวอุณหภูมิก็คือ 180 องศา ใช้เวลา 30 นาที 30 นาทีผ่านไปก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ชุ่มฉ่ำกำลังดี แบบนี้นี่คือทานได้แล้วนะคะ แต่เอื้อยแบบชอบให้มีความแห้งเกรียมกว่านี้ ก็จะอบต่ออีก 10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อบางส่วนก็จะมีความแบบไหม้เกรียมนิดๆรู้ว่ามันไม่ค่อยดีนะ แต่แบบชอบไง เดี๋ยวมาดูเนื้อซี่โครงหมูกันค่ะ เนื้อก็จะแบบว่าร่อนออกจากกระดูกได้ง่ายๆ เนื้อหมูด้านในเนี่ยก็จะยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะ เนี่ยดูสิชิมไปนิดนึงแบบว่าอร่อยมาก มันฝรั่งก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะโรยผงออริกาโนไปนิดนึง แล้วก็ผงโรยเฟรนช์ฟรายอ่ะเพิ่มความเค็มๆนิดนึง แต่จริงๆนะเอ้ยขอแนะนำว่าทำเป็นมันฝรั่งบดจะอร่อยเข้ากันกับเมนูนี้มากกว่า อันนี้มันจะเป็นแบบมันฝรั่งแบบหวานไง ตอนซื้อก็แบบว่าคิดไม่ออกไงจะทำเมนูอะไรดีก็เลยมาทำกินให้หมดๆไป